สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมโปรเจกต์การปลูกแตงร้านนะครับโดยงบลงทุน 100 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นเมล็ดแตงร้านนะครับที่เราได้ทำการเอาแช่น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะครับเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็นำไปใส่ผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆนะครับ แล้วก็ เอาอบในกระติกน้ำนะครับ เป็นเวลาอีก 36 ชั่วโมงครับ คือตั้งแต่การแช่เมล็ดจนถึงเมล็ดงอกจะใช้เวลารวมที่ประมาณ 2 วันนะครับ เขาก็จะเริ่มงอกมาครับ ตรงนี้จะไม่ได้ไปใส่ในถาดเพาะนะฮะ คือจะลงแปลงปลูกเลยครับ สำหรับการเตรียมแปลงนะครับ เราก็จะนำเทปน้ำหยดนะครับ วางเป็นแนวยาวนะครับ ซึ่งเทปน้ำหยดจะรูจะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับ ความยาวของความห่างของรูนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นที่ดินก่อน จากนั้นก็จะเอาเทปออก เอาปุ๋ยหมักมาโรยเป็นแนวยาว แล้วค่อยไถปั่นนะครับ ก่อนจะปลูกนะครับ เราก็จะนำเทปน้ำหยดเนี่ยมาวางกลับเป็นแนวเดิมก่อนนะครับ พอไถเสร็จวางเป็นแนวเดิมแล้วก็ปล่อยน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นก่อน ค่อยเอาเมล็ดลงไปปลูก ซึ่งการปลูกเราจะนำ เมล็ดที่งอกเนี่ยลงในดินเลยในแปลงเลยนะครับ ระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณ 1 คืบครับ
นะครับ ผ่านไป ประมาณ 3 วันเขาก็จะเริ่มงอกขึ้นมาเหนือผิวดินนะครับ ระยะการปลูกก็ตีไปสัก1คืบนะครับ1คืบเลยนะครับ ก็คือกะกะเลยฮะต้น ไอชิดบ้างนะครับ ต้น ไม่ค่อยชิดบ้างนะครับ คืบบ้างเลยคืบบ้างนะครับ เนาะแบบง่ายๆเลยนะครับ ปลูกเป็นแถวยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมครับ เนี่ยใบจริงกำลังจะเริ่มออกนะครับ เป็นแตงร้านนะครับ แตงร้าน ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยไฟนะครับ ยังไม่เจอปัญหานะครับ เดี๋ยว ยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ